สวัสดีค่ะ你好นักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งทุกคน วันนี้นะคะก็กลับมาพบกันอีกแล้วกับเลี่ยวเหล่าซือนะคะในวิชาภาษาจีนนะคะ โอเค ในคาบที่แล้วนะคะเหล่าซือก็สอนการนับเลขหนึ่งถึงสิบไปแล้ว ในคาบนี้ในชั่วโมงนี้นะคะเหล่าซือก็จะมาสอนเด็กๆชั้นอนุบาลหนึ่งนับเลขภาษาจีนเลขสิบเอ็ดถึงเลขยี่สิบนั่นเองค่ะ โอเค ก่อนที่เราจะไปเรียนเลขสิบเอ็ดถึงเลขยี่สิบเหล่าซือนะคะก็จะมาทดสอบเด็กๆสักเล็กน้อยนะคะทดสอบความจำว่าเด็กๆเรียนไปแล้วจำได้ไหมว่าเลขในภาษาจีนที่เราซื้อจะถามต่อไปนี้นะคะออกเสียงว่ายังไงโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเราซื้อก็จะถามเลยโอเคนะคะเราซื้อขอถามเด็กๆว่าหนึ่งในภาษาจีนออกเสียงว่ายังไงคะโอเคเก่งมากเลยค่ะเด็กๆหนึ่งในภาษาจีนออกเสียงว่าอี对了ออกเสียงว่าอีโอเคคำถามต่อไปที่เราชื่อจะถามเด็กๆก็คือเอ่อเลขห้าในภาษาจีนออกเสียงว่ายังไงเอ่ยอ่ะให้เวลาคิดให้เวลาคิดโอเคมีเพื่อนตอบมาแล้วเพื่อนตอบว่าอู对了ห้าในภาษาจีนออกเสียงว่าอูถูกต้องค่ะต่อมาตัวเลขอีกตัวหนึ่งตัวเลขตัวสุดท้ายที่เราชื่อจะถามเด็กๆในวันนี้คือเลขสิบในภาษาจีนออกเสียงว่ายังไงมีใครตอบได้ไหมคะโอเคมีคนตอบมาแล้วมีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลยโอเคสิบในภาษาจีนออกเสียงว่า十对了ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆโอเคในเมื่อเด็กๆชั้นอนุบาลหนึ่งจำได้แล้วว่าหนึ่งถึงสิบออกเสียงว่ายังไงต่อไปเปรี้ยวเหล่าซือก็จะมาสอนเลขสิบเอ็ดถึงยี่สิบนะคะโอเคเรามาเริ่มกันเลยเลขสิบเอ็ดในภาษาจีนนะคะออกเสียงว่า十一ฟังอีกรอบนึงนะคะ十一เด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะ十一ออกเสียงตามอีกรอบนึงนะคะ十一โอเค เก่งมากๆเลยค่ะ十一ความหมายคืออะไรเอ่ย เลขสิบเอ็ดนั่นเอง เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปเลขสิบสองในภาษาจีน สิบสองในภาษาจีนออกเสียงว่า十二ฟังอีกรอบนึงนะคะเด็กๆ十二อ่าเวลาออกเสียงสองในภาษาจีนนะคะ เราต้องม้วนลิ้นด้วยนะคะ เวลาออกเสียงอ่าฟังเราชื่อ十二อ่าเด็กๆพูดตามนะคะ十二โอเคเราชื่อขอฟังอีกรอบนึง十二โอเค เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ十二ในภาษาจีนหมายถึงเลขอะไรเอ่ย เลขสิบสองใช่ไหมคะ โอเค มีคนตอบถูกเก่งมากๆเลยค่ะ ตัวเลขตัวต่อไปเลขสิบสาม สิบสามในภาษาจีนออกเสียงว่า十三十三อ่าเด็กๆออกเสียงตามเราชื่อ十三โอเค ขอฟังอีกรอบนึงนะคะ十三เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ十三ก็คือสิบสามตัวเลขตัวต่อไป เลขสิบสี่ในภาษาจีนออกเสียงว่า十四十四อ่าเด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะ ออกเสียงตามเราชื่อสิบสี่ในภาษาจีนออกเสียงว่า十四เราชื่อขอฟังอีกรอบนึงออกเสียงตามนะคะ十四โอเค เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปสิบสี่เราเรียนไปแล้ว ต่อไปตัวเลขสิบห้า สิบห้าในภาษาจีนนะคะ ออกเสียงว่า十五十五โอเค ออกเสียงตามเราชื่อนะคะ十五อีกรอบนึงค่ะ十五เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ โอเค สิบห้า ไปแล้ว เราออกเสียงไปแล้ว ต่อไปตัวเลขตัวต่อไป เลขอะไรคะ เลข สิบหก สิบหก ในภาษาจีนนะคะ ออกเสียงว่า 十六十六 ออกเสียงตามอีกรอบนึงนะคะ 十六 โอเค 十六 ความหมายคืออะไรคะ เลขอะไรเอ่ย สิบหก ใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ตัวเลขตัวต่อไป สิบหก แล้วตัวเลขอะไรคะ สิบหก แล้วต้อง สิบเจ็ด โอเค ตัวเลข สิบเจ็ด สิบเจ็ด ในภาษาจีนออกเสียงว่า 十七十七 อ่ะเด็กๆออกเสียงตาม老师十七ขอฟังอีกรอบนึงค่ะ ออกเสียงตาม 十七เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ออกเสียงได้ดีมากเลย สิบเจ็ด ไปแล้ว ออกเสียงไปแล้ว ตัวเลขตัวต่อไป เลข สิบแปด สิบแปด ในภาษาจีนออกเสียงว่า 十八十八 อ่ะ ออกเสียงตามคุณครูนะคะ 十八ขอฟังอีกรอบนึงค่ะ 十八เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ต่อไป สิบแปด ไปแล้ว ต่อไปตัวเลข สิบเก้า สิบเก้า ในภาษาจีนออกเสียงว่า 十九十九 อ่ะเด็กๆออกเสียงตาม老师十九ขอฟังอีกรอบนึงนะคะ 十九โอเค เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปตัวเลขตัวสุดท้ายที่เราจะเรียนในวันนี้คือเลขอะไรเอ่ย เลข เลขอะไรคะ เลขยี่สิบนั่นเอง ยี่สิบในภาษาจีนออกเสียงว่ายังไง มีใครทราบไหมคะ โอเค ยี่สิบในภาษาจีนนะคะ ออกเสียงว่า 二十二十อ่ะเด็กๆออกเสียงตาม老师นะคะ 二十老师ขอฟังอีกรอบนึงนะคะ ออกเสียงตามค่ะ 二十 โอเค เยี่ยมมากๆเลยค่ะ เด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะ และในวันนี้เราก็เรียนจบกันไปแล้ว เลข สิบเอ็ด ถึงเลข ยี่สิบ นะคะ หลังจากที่ เด็กนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งนะคะ ดูวิดีโอนี้จบนะคะ เรียวหล่อชื่อก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการนับเลขในภาษาจีนในวันนี้นะคะ เด็กๆนะคะจะนำไปฝึกฝนไปออกเสียงนะคะ ไปฝึกออกเสียงแล้วก็ฝึกนับบ่อยๆนะคะ ก็วันนี้นะคะเราชื่อเปรี้ยวก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ แล้วไว้โอกาสหน้าเจอกันคาบต่อไปนะคะ ไปแล้วค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย 再见谢谢大家ขอบคุณทุกคนนะคะ บ๊ายบาย。